สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หนูซื้อเครื่องสำอางมาให้ใหม่เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้หนูจะมารีวิวเครื่องสำอางนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งหมดหกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ โอ้
เริ่มต้นเลยนะคะ
เริ่มต้นเลยนะคะ มัดผมเรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้ไม่เคืองนะคะ ถ้าเกิดไม่มัดผมนะคะ ถ้าเกิดคนมีหน้ามาแล้วไม่มัดผม บางทีอาจจะแต่งหน้าก็ไม่ได้นะคะ
อ่าเริ่ม
เริ่มจากแป้งเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
พอแล้วค่ะ
ชิ้นต่อไปนะคะ ไปจะเป็นตัวนี้นะคะ
ก็จะเป็นตัวนี้
ทาได้ทั้งตาทาได้ทั้งแก้มเลยค่ะ
ขึ้นมาสิ
นี่ค่ะ ซื้อมาสองสีนะคะ เป็นสีอ่อนค่ะ
ลอง
นี่ค่ะ
เนื้อมันเป็นยังไงคะ
เนื้อจะเป็นแบบนี้ค่ะ
นุ่มๆ
นุ่มๆนะคะ
ทาเลย ใช้แต่สีอ่อนก็พอวันนี้
อือฮึ
ทาตาได้ด้วย
ทาตาได้ด้วยนะคะ
ตบตบเลย
วันนี้เราจะใช้แค่สีอ่อนนะคะ สีเข้มยังไม่ได้ใช้นะคะ
ต่อไป
ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นกลิตเตอร์นะคะ
อันนี้เป็น glitter
ไว้ทาตาค่ะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
โอเค
ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ไว้ทาตานะคะ ไม่ใช่ลิปสติกนะคะ ก่อนที่เราจะทาตาอันนี้นะคะ ต้องกรีดตาก่อนค่ะ
กรีดตาครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มองด้วยสิ
กรีดไม่ได้อะหมามา
หนึ่ง เออนานาจะต้องลืมตา
ไม่ได้ เช็ดก่อนได้ไหม
โอเค อีกข้างหนึ่ง ลืมตากรีดค่ะ เออ ไงคะไม่ได้
กรีดตาครั้งแรกกรีดไม่ได้เลยค่ะ
เออ
อันนี้เป็นที่ปัดขนคิ้วนะคะ ทำครั้งแรกเลยค่ะ
ปัดเบาๆนะคะ เออ
ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะที่ทาตานะคะ
ลืมตาเวลาทำ ลืมตาครึ่งหนึ่งอยู่ มันจะได้เห็นกล้องด้วย มองตรงนี้
ไปจะเป็นลิปสติกสองสีนะคะ
ลองเทสสีที่เขียนดู
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีเข้มนะคะ ส่วนนี้จะเป็นสีอ่อนค่ะ
เดี๋ยวเทสสีที่เขียน
เดี๋ยวเทสสีที่เขียนให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสีเป็นประมาณนี้นะคะ อีกสีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
เอาสีก่อน มันจะเลือกสีไหน
เดี๋ยวจะเลือกสีนี้นะคะ สีอ่อนค่ะ นี่ค่ะ ต่างนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นกากเพชรเอาไว้ติด เอาไว้ติดหน้านะคะ เราจะฉีกครึ่งนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นประมาณยาวเป็นเท่านี้นะคะ
ชัดๆ
ติดตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือติดใต้ตาก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ราคาสวยไหมคะ ผลงานแต่งหน้าครั้งแรกในชีวิตของหนูค่ะ แต่งหน้าเองเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ สามารถกดติดตามได้เลยนะคะ หนูก็จะได้ทำบ่อยๆค่ะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย